ก็สวัสดีเพื่อนๆในช่องคุณทาโร่กันด้วยนะครับต้องบอกว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการเล่นเกมแบบล้วนๆเลยครับเรามาดูกันว่าวิธีการเล่นเกมเนี่ยจะทำให้เราชนะได้ยังไงได้บ้างนะครับ ต้องบอกก่อนนะว่าแต่ละเกมเนี่ยใช้วิธีการเล่นเกมไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆอาจจะแค่ดูเป็นแนวทางเพียงเท่านั้นเนาะให้มาดูว่าจริงๆแล้วหลักการหรือว่าการเล่นเนี่ยวิธีการเล่นเกมเนี่ยมันก็สำคัญมากๆไม่ใช่แค่อาศัย skill play หรืออาศัยดวงในการเล่นแล้วมันจะชนะเพียงเท่านั้นนะฮะการกดโซโล่มันมีอะไรมากกว่านั้นนะครับโอเคเรามาดู draft ก่อนแล้วกันนะครับต้องบอกว่าฝั่งข้างเนี่ย draft มาค่อนข้างจะ late game นะครับเป็นทาชิ jungle นะครับเป็นเอลสุ carry นะเป็นซิป roam นะครับเป็นกาลีเลนกลางแล้วก็เป็นมาจ้า offlane นะครับซึ่งถ้ามองจากทีมเรานะที่เป็นพวกเฟนิกดอเรียแรดนะครับต้นเกมเราค่อนข้างจะดูดีกว่าเลยครับแล้วก็ตัวแรดเนี่ยยังไงก็เดินและเติมต้นเกมได้ง่ายกว่าทางด้านของกาลีแน่นอนครับยังไงต้นเกมเราเล่นได้ครับแต่ถ้าเกิดเป็นกลางเกมขึ้นไปเนี่ยผมบอกเลยว่า group fight ทีมเราอาจจะสู้ยากนิดนึงครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องอาศัย timing และจังหวะเวลาในการจบเกมแบบค่อนข้างจะพอดีเลยนะครับพูดง่ายๆว่าผมอาจจะต้องฟาร์มในช่วงหนึ่งและปล่อยเพื่อนๆเล่นไปก่อนครับอันนี้จะเป็นรูปแบบการเล่นเกมแบบที่ผมคิดได้ในตานี้นะว่าเราจะพยายามมาเล่นเลนที่ว่างครับเลนที่คนน้อยนะครับเช่นอาจจะมาเดิน offlane หรือ offlane ไปเติมเราอาจจะมายืน solo lane ตรง offlane ได้นะครับยังไงตัวเราเนี่ยก็ชนะมาจ้าอยู่แล้วแล้วก็สู้กับมาจ้าได้ไม่ยากด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรูปแบบการเล่นผมเนี่ยจะแยกและหาเงินเป็นหลักในช่วงกลางเกมนะครับต้นเกมถึงกลางเกมจะเล่นแบบนี้น่าจะมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงใน play แรกเนี่ยผมเลือกที่จะมาเอามังกรนะครับเพราะว่าผมมองยังไงต้นเกมเราก็ยังมีความได้เปรียบอยู่นั่นเองนะครับค่อนข้างเนี่ยจะได้เปรียบในช่วงกลางเกมขึ้นไปนะ แล้วก็เราเก็บทางด้านของ buff มังกรมาได้ครับ แล้วถ้าชี้ skill ไปผมตัดสินใจที่จะออกมาตี creep นะเพราะว่าผมเนี่ยตามไปไม่ทันแล้วนะครับเพื่อนๆถ้าผมตามไปเนี่ยมันก็แทบจะจบ fight แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราปล่อยเพื่อนๆเล่นไปนะครับอย่าลืมการจัดการเวลาด้วยนะการเล่นเกมเราต้องกล้าตัดสินใจนะครับว่า play นี้เราไม่เล่นเราจะเดินแบบนี้นะเราจะเล่นแบบนี้นะแล้วเราจะมารับกลางแบบนี้เดินแบบนี้ทำแบบนี้นะครับเราต้องกล้าตัดสินใจนะในบางทีเราอาจจะเห็นเพื่อนบวกมันก็เป็นอีกใจหนึ่งที่เราก็อยากจะช่วยเพื่อนผมเข้าใจได้นะครับเพราะแบบคนไทยช่วยกันไงเพื่อนบวกเราก็ต้องบวกนะแต่การเล่นเกมมันไม่ได้ชนะแพ้ด้วย play เดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเผื่อเหตุการณ์ต่างๆไปด้วยนะโอเคถ้าเกิดเราเดินไปเติมเราได้ kill เราได้เล่นโอเคมันคุ้มนะครับแต่ถ้าเราไม่ได้ล่ะโอเคมันไม่คุ้มเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องชั่งน้ำหนักว่ามันคุ้มค่าที่จะเสี่ยงไหมที่จะเดินไปเติมในจังหวะนั้นนะครับเล่นแบบนั้นคุ้มไหม ในขณะที่ผ่านมา 3 นาทีแล้วนะครับ ทีมเราเนี่ยสกอร์นำ4-0 ซึ่งผมเนี่ยยังไม่มีส่วนร่วมใดๆสักตัวเลยนะฮะ ได้ object ไปตัวเดียวในเกมยังไม่ได้เล่นอะไรเลยครับ แล้วก็มันจะเป็นแบบนี้อีกสักพักหนึ่งเลย แล้วผมเนี่ยพยายามเร่งในจังหวะเนี่ย ทีมเราลงไปล่างนะครับ มีเลนบนนะ ผมตัดใจรับกลาง ซึ่งคู่กับดอเรียเอาเงินเต็มๆนะครับ จังหวะนี้ก็ทำให้ผมเนี่ยการเงินดีขึ้นมาไวขึ้นมากๆนะครับ และเนี่ยเน้นไปที่การเติมเกมในตานี้นะ แล้วก็วนฟาร์มไปเรื่อยๆครับ ตาม timing เรานะ เดี๋ยว buff ฟ้าก็ใกล้จะเกิดแล้วนะครับ คือหลังจาก buff ฟ้าเราหมดเนี่ยประมาณ 15 วิเนี่ย buff ฟ้าเราก็จะเกิดครับพูดง่ายๆว่าถ้า debuff เราหมดเมื่อไหร่ ถ้า buff เราหมดเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะต้อง รู้แล้วนะครับ ว่าเราจะต้องวน timing มาเพื่อที่จะเก็บ buff ของเราต่อนะครับ อันนี้ก็จะเรียกว่า timing นะ เล่นไปตาม macro ของตัวละครเลยนะครับ ตัวละครเราเล่นแบบนี้จังหวะแบบนี้เราก็เล่นไปตามจังหวะของตัวละครเรานะครับ ซึ่งเดี๋ยว Eland'orr มันจะเก่งเองนะ แต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่เกมของมันนะครับ เป็นเกมที่มันโดน weight นิดนึง หรือเป็นเกมที่ทีมค่อนข้างเร่งเนี่ย Eland'orr มันอาจจะเล่นยากหน่อยนะครับ แต่เป็นเกมแบบนี้นะครับ เล่นค่อนข้างสบายเนี่ย ผมบอกเลยว่าตัวมันจะน่ากลัวมากๆ เพราะตัวมันหาเงินได้ ไวมากๆครับจังหวะนี้ก็จิกจักจิกจักนะ ต่อเท่าที่ต่อได้นะครับ เก็บเงินตรงกลางยังคงเล่นแบบเดิมนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนวิธีการเล่นเลยนะ ยังคงแค่ฟาร์มวนเก็บ object ฟาร์มวนเก็บ buff ยังอยู่ประมาณนี้อยู่นะครับ ที่เราเนี่ยก็เริ่มโดนตีตื้นขึ้นมานะครับ สกอร์เป็น5-2 นะ ผมตัดสินใจจะไปเอา creep เลนล่างก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ได้เงินนะตรงเนี้ย นะครับ ตรงนี้ก็ได้มา 150 นะเพื่อนๆ ถ้าเทียบกับการ kill แล้วเนี่ย kill ทั่วไปเนี่ยก็อาจจะประมาณ 150 โกถึงแบบ 200 นะ ก็เรียกได้ว่าการไม่เสีย creep wave หนึ่งเนี่ยก็เหมือนได้ kill แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องโฟกัสเรื่องของการเงินตรงนี้ด้วยนะ ตอนนี้ผมก็เริ่มดึงการเงินขึ้นมาเยอะขึ้นครับ ทีมเราเนี่ยก็กดเลนได้ดีมากๆเลยครับผม ยังคงวนต่อไปนะ แล้วก็เดี๋ยวเนี่ยดูลายเพื่อนเราวิ่งลงมาล่างนะครับทางด้านของตัวใหม่เนาะ วิ่งลงมาล่างครับ เราวิ่งเข้ามากลางแทนนะครับ เพื่อกลับตำแหน่งนะครับ กลับตำแหน่งนะให้เขากลับไปเรา wave offlane นะครับ แล้วก็ดึงเขามาเคลียร์ตรงกลางปุ๊บtiming พอดีไหมเขาเคลียร์ตรงกลางเขามาป่วน object ไม่ได้นะครับ เราก็จะได้ object ฟรีๆไปเลย เพื่อนๆอาจจะคิดไม่ทันเอ้ยแล้วคุณมีประโยชน์ตอนไหนนะฮะEland'orr มันไปมีประโยชน์ตอนไหนอ่ะก็จังหวะที่ผมสลับกับทางด้านของ เพื่อนเรานะครับ offlane เรานะ แล้วก็มาเคลียร์กลาง offlane เราก็วนกลับไปล่างกับตำแหน่งนะครับ แล้วผมเคลียร์ wave กลางขึ้นไปปุ๊บส่งผลให้เขาต้องมารับ wave กลางเพราะอะไรถ้าเขาไม่รับ wave กลาง creep เข้าป้อมนะครับเขาไม่ได้ทั้ง Creep แล้วก็อาจจะเสียป้อมตรงกลางได้เขาก็เลยเลือกที่จะต้องมารับกลางทำให้เขาไม่สามารถไปเอา object ได้นะครับแค่การทำแค่นี้มันก็เป็นการเดินเกมแล้วนะเพื่อนๆบางคนอาจจะเข้าใจว่าการเดินเกมมันคือต้องบวกอะแต่จริงๆมันไม่ใช่เสมอไปนะครับจังหวะนี้เราดึงตรงกลางขึ้นมาก่อนนะนิดนึงครับแล้วก็ผมมองว่าเฮ้ยตรงกลางเราเล่นไม่ได้ครับแล้วจังหวะนี้ผมก็เลยตัดสินใจมาเอา blue buff นะเพราะว่าผมอะติด buff มังกรอยู่ใช่ไหมผมจะไปแย่งเขาก็อาจจะเสียเปรียบนะครับบวกกับคนที่มันน้อยกว่าเนี่ยผมก็เลยมองว่าไม่คุ้มนะ จริงๆตอนนี้ผมก็เริ่มมีเงินมากๆแล้วนะครับดูจากเลเวลก็น่าจะรู้นะผมเลเวล11ครับแต่ว่าเลนกลางเขาเลเวล9เท่านั้นนะห่างกัน3เลเวลครับเพราะฉะนั้นห่างกัน2เลเวลนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแทบไม่ต้องกลัวอะไรเลยครับ แล้วก็พอเรามีเงินที่เร็วขึ้นฟาร์มมันก็จะเร็วขึ้นอีกนะครับเพราะว่าเรามี damage ทำให้เราเก็บ creep ได้ง่ายขึ้นไวขึ้นนะครับก็จะยิ่งเร่งการเงินขึ้นไปเรื่อยๆนะส่วนเพื่อนเราเนี่ยก็ group fight ด้านล่างปุ๊บเราเห็นตำแหน่งตรงกลางเนี่ยโล่งนะครับเราก็เดินขึ้นมาได้ตรงกลางนะ สังเกตนะเพื่อนๆตอนนี้ผ่านไป7นาทีแล้วดูสกอร์ผมนะ0 0 0 ซึ่งไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเรียกได้ว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะแต่เพื่อนๆผมอยากให้ดูไปก่อนนะ จนจบเกมเนี่ยบอกเลยว่า damage ผมเยอะที่สุดในทีมนะครับแล้วผมก็ได้ MVP ด้วยในตานี้ spoil ไปก่อนเลย นะฮะก็ผมได้ MVP ด้วยเพื่อนๆมันต้องมีจุดเปลี่ยนถูกไหม โอเคครับพอถึงจุดหนึ่งที่เราเริ่มจะมีการเงินแล้ว และเราอ่ะเป็นตัวกลางเกมใช่ไหมทีมเราไม่เกินกลางเกมใช่ไหมถ้าเกิดแบบนานกว่านี้มากๆเนี่ยทีมเราจะเริ่มเล่นยากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะอาจจะปิดทาชิได้ยากนะครับ มีซิปที่คอยอมซึ่งทีมเราไม่ใช่ตัวที่เหมาะกับเจอตัวละครพวกนี้มากเท่าไหร่นะในช่วงกลางเกมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีจุดหนึ่งที่เราต้องมาเล่นและเราต้องทำให้ได้อันนี้คือจุดสำคัญแล้วฮะ มันก็ขึ้นอยู่กับ skill play เพื่อนๆแล้ว จังหวะนี้ก็พยายามจะ wave ป้อมตรงกลางก่อนนะครับเพื่อที่จะให้เราเดินเกมได้ง่ายขึ้นและสะดวกขึ้นนะแต่ก็เหมือนจะยังเอาไม่ได้ครับผมตัดสินใจกลับมาตีแล้วฮะแล้วด้วย damage นะครับเนี่ยเขาเริ่มสู้ผมยากมากๆแล้วนะ แล้วก็วนกลับมาครับเจอทาชงทาชิเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยเก็บ buff ฟ้ามาได้ครับเริ่มเดินกดดันแล้วจังหวะนี้ผมมองว่ามันเล่นได้แล้วนะครับจังหวะที่เราสะสมการเงินมาใน timing ที่มันเหมาะสมครับแล้วจังหวะนี้เราก็ใส่สุดได้เลยนะกลับมาครับเจอมาจ้าครับด้วยอำนาจของการเงินแล้วเรามีแข่งด้วยนะจังหวะนี้ผมบอกเลยว่ายังไงก็ไม่ต้องกลัวนะครับกดกลับมาครับ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมแค่ play เดียวการเงินที่สะสมมาจังหวะการเดินเกมการตัดสินใจแค่พึบเดียวเราสามารถชนะเกมนี้ได้นะครับ แล้วแบบนี้เพื่อนๆการเงินเราเนี่ยดีขึ้นมาแบบโคตรๆนะครับแล้วทำไมผมยังไม่ไปจบนะครับเลือดผมค่อนข้างน้อยแล้วการจะ play safe ให้มันเล่นได้ต่อเนื่องเราก็ต้องไม่ตายถูกไหมถ้าเราตายก็เป็นปัญหาอีกนะครับเกมอาจจะฟื้นกลับขึ้นมานะเพราะว่าตอนนี้เราสกอร์4-0 ถ้าเขาได้ shutdown เนี่ยก็มีปัญหาได้เหมือนกันนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจมาเอา dark เพื่อที่จะกดดันต่อไปแล้วก็ใช้ dark ขึ้นบ้านได้ด้วยนะครับ
แต่ความดีจะยังคงอยู่ตลอดไป
คือการเล่นเกมอ่ะมันไม่ใช่แค่เดินอย่างเดียวนะครับไม่ใช่แค่จะไปบวกอย่างเดียวเพื่อนมันยังมีการคิดการตัดสินใจอื่นๆด้วยที่ คือ rank สูงๆอ่ะเขาก็จะเล่นกัน feel ประมาณนี้แหละฮะ การแบบว่าการแบกการอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่การบวกเสมอไปอะแล้วจังหวะนี้เหลือแค่ป้อมตรงกลางนะผมเลยตัดสินใจปล่อย dark ตรงกลางนะครับแล้วมีธนูตีไกลเนี่ยลองกดตีดูนะแล้วก็เก็บมาเรียบร้อยครับด้วยพลังแห่งการเงินอะเพื่อนๆ <laughs> ตีปุ้งปุ้งเขาก็จะแตกแล้วอะเราเลเวล15แล้วฮะดีขึ้นมาเลยสกอร์ผมเนี่ยเป็น 5-0 เลยนะ แค่จังหวะพึบเดียวนิดเดียวครับสกิลนิดเดียว2นาที3นาทีเนี่ยเปลี่ยน ทีมได้เลยเปลี่ยนโมเมนตัมเกมได้เลยเปลี่ยนทุกอย่างของเกมได้เลยนะครับทำให้เกมเราเนี่ยได้เปรียบโคตรๆไปเฉยเลยจากทรงๆตอนแรกนะครับที่เขาพอจะได้เถียงได้เนาะแต่การที่เราได้ฟาร์มได้มีเงินมาเนี่ยทำให้เราจบบ้านได้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ผมเนี่ยจะเอาเยอะนิดนึงนะอยากได้คิวนะครับช่วง late game นะ แล้วก็เรียบร้อยฮะจบบ้านไป ประมาณนี้นะฮะในเรื่องของการเล่นการเล่นเกมนะครับการเล่นเกมเนี่ยจริงๆมันสำคัญมากๆนะครับมันไม่ใช่แค่การที่เราจะไปบวกแล้วก็ชนะ fight แล้วมันคือการเดินเกมแต่การเดินเกมมันคือรายละเอียดทุกอย่างภายในเกมเลยเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสำคัญมากๆนะก็อยากให้เพื่อนโฟกัสนะครับเห็นไหมไม่ได้ทำอะไร8นาทีแต่ว่าได้ MVP ในตอนจบเกมนะครับ7นาทีเพื่อนเกมจบ10นาทีแต่ผมได้ MVP ทั้งที่7นาทีแรกผมไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมเลย ไม่มีส่วนร่วมกับการบวกอะนะครับประมาณนั้นโอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเนี่ยผมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะฮะ ไปแล้วครับบ๊ายบาย